อันนี้คือร้านชาที่เก่าแก่ที่สุด
ใช่ครับ อี เอส ที หนึ่งหนึ่งหกศูนย์
โอ้ยเมื่อกี้เราสั่งอะไรไปนะครับผม
โคอิชะครับ
โคอิชะคือข้นสุด
ใช่ครับ คืออย่างร้านเนี่ยเขามีชาที่เขา blend ของตัวเองขึ้นมาใช่ไหมเออเรามาร้านแบบนี้แล้วก็มาสั่งโคอิชะกินกันดีกว่า
เออ
ใช่ครับ
โคอิชะนี่เข้มข้นสุด
ใช่ครับ
ทัวร์มัทฉะของเราซึ่งเป็นร้านที่เก่าแก่ที่สุดในอุจิ
แล้วเมื่อกี้เราก็ได้เจอคุณยูสุเกะซังเป็นเจ้าของคนปัจจุบันรุ่นปัจจุบัน
เออ อ่า รุ่นที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
เขาก็บอกว่าต้นตระกูลของเขาในยุคแรกเนี่ยเป็นคนเฝ้าสะพานอุจิเนี่ย
ก็คือร้านเขานะ หาสะพานอุจิให้เจอ
เออ
อยู่ตีนสะพานเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจุดเริ่มต้นมาจาก ไม่ได้เป็นคนปลูกชาอะไรทั้งสิ้นเป็นคนเฝ้าสะพาน
เออคนเฝ้าสะพาน
แล้วก็พัฒนามาเป็นร้านที่เก่าแก่สุด จริง ๆ จะเรียกว่าในโลกก็ได้นะพี่ผมว่าไม่น่าจะมีร้านมัทฉะ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยผมผมได้ยินว่ามันในโลกนะมันมันมีคนพูดถึงประเด็นนี้ว่ามันน่าจะเก่าแก่ที่สุดในโลกอยู่
ใช่ไหม เออ เออ เพราะฉะนั้นใครมาก็เหมือนแบบ มาเยี่ยมชมประวัติศาสตร์มัทฉะ
ใช่แล้วชาอร่อยมากๆ
จริง